รถเร็วขบวนที่ 172 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางสถานีบางบำรุครับ มีตั๋วโดยสารเดินทางไปสถานีนครปฐมศาลายา ชุมทางตลิ่งชัน บางบำรุ โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ในชานชาลารางที่ 1 ครับ
เดี๋ยวขบวนรถเร็วที่ 172 ผ่านปุ๊บนะครับ งานตรงนี้จะเริ่มขึ้นทันทีนะครับ จะมีการยกทางประธานออกแล้วเอาทางประแจใส่เข้าไปนะครับ
สถานี บางบำรุงครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีวัดโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาชุมทางตลิ่งชัน ปลายทางสถานีบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เดี๋ยวขบวนรถเร็วนะเมื่อเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับ สายใต้จะถูก ตัดขาดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ โครงการรถไฟทางคู่นะครับ เตรียมจะตัด ทางประธานออกนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนประแจหมายเลข3เลข4นะครับ เข้าแทนทางประธานนะครับ เราจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มารอแล้วนะครับ เต็มเลยนะครับ นี่นะครับขบวนรถเร็วที่ 172 ผ่านไปแล้วนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากจะชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ